Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
อ่าเดี๋ยวลงแล้ว นะฮะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ผมมาสาย vlog นะครับ เป็นแบบว่าเดินแบบถ่ายแบบเรียวๆแบบนี้กันบ้างนะครับ กับการที่แบบผมตั้งกล้องอยู่กับที่นะครับ ก็ ไม่ได้มีเคลื่อนไหวอะไรมากมาย อันนี้ผมใช้ไม้ gimbal ถือเลย นะฮะอ่ะเข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาทำคอนเทนต์นะครับกับเครื่องบินปีกนะครับ เขาเรียกว่าเครื่องบินไปเครื่องบิน Cherokee นะครับหรือหรืออย่างหนึ่งก็คือเป็นตระกูลของ Piper นะครับหรือบางคนก็เรียกว่า Piper Cherokee นะครับลำนี้นะครับ ในช่วงเวลาตอนเช้านะผม test บินไปแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ่านนะครับแต่ว่ามีอุปสรรคนิดนึงก็คือในส่วนของลมเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับเมื่อเช้าผมบินนี่คือไม่รู้เรื่องอะแต่คือรู้อย่างเดียวคือบินเร็วมากนะครับ ทำความเร็วได้ดีแล้วก็ ซี จี เนี่ยค่อนข้างจะเป๊ะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับลำนี้ อันนี้ผมซื้อมานะครับให้เครดิตนะครับร้านพี่หนุ่มพระบาท อาร์ ซี นะครับจังหวัดสระบุรีนะครับก็โครงการต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาติดกล้อง เอฟ พี วี แล้วก็ บินโดยใส่แว่นนะครับแบบเหมือนจริงนะครับมีเรือนไมล์มีอะไรครบหมดเลยแต่ตอนนี้ผมเอามาทดสอบบินแบบนี้ก่อนบินด้วยตาเปล่าก่อนเพื่อทดสอบว่ากินซ้ายกินขวาไหมหน้าแหงนหน้าเชิดหรือเปล่านะครับลมค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับท่านผู้ชม ก็บินแล้วก็คือผ่านนะครับมอเตอร์เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับใบแปดสิบหก นะครับ speed Skywalker ตัวนี้อยู่ที่หกสิบแอมป์ นะครับ servo ก็เป็น servo ธรรมดาทั่วๆไปนะครับอยู่ตรง อยู่ตรงปีกอันนี้ผมแกะมาจากตัว ตัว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 ที่เป็น duct fan ของผมนะครับลำนั้นมันใบพัดมันหักเลยไม่ได้เล่นแล้วก็เลยแกะชุดไฟออกมาไม่ว่าจะเป็น servo นะครับ receive ก็ใช้เป็นตัว FrSky มั้งอยู่ข้างในนะฮะ นะครับลำนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ทางด้านหน้าแล้วก็มีล้อหน้าล้อเดียวแล้วก็ล้อหลังเป็นแบบระบบสองล้อนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ใครที่สนใจ นะครับพี่หนุ่มพระบาท อาร์ ซี นะครับเบอร์โทรก็ อยู่ในหัวผมละเบอร์อะไรวะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด สาม สาม นะครับก็โทรไปหาพี่หนุ่มได้เลยนะครับ เขาก็จะมีมาเป็นแบบบางช่วงก็เป็นล็อตๆนะบางช่วงก็เป็น Sportster นะครับบางช่วงก็จะเป็นแบบ ปีกบน นะครับบางช่วงก็เป็น แบบ Cherokee แบบนี้นะครับแล้วแต่อารมณ์คนทำนะ <laughs> นะครับมีขายคือเขาจะทำมากี่ตัวกี่ตัวก็ขายหมดนะครับไม่เคยเหลือเลยนะฮะไม่เคยเหลือเลยแล้วก็ขายดีด้วยวันนี้ผมก็เลยรีบเอ้เมื่อวันก่อนเมื่อวันอาทิตย์มั้งผมก็รีบไปจัดมาสำหรับลำนี้นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าบินได้โอเคมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลาวันนี้ใกล้มืดแล้วด้วยเดี๋ยวผมจะอาจจะไม่ได้ปิดคลิปนะครับเดี๋ยวบินรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดู นะฮะแล้วก็ในส่วนของเฮลิคอปเตอร์ก็ยังฝึกฝีมืออยู่นะฮะก็เดี๋ยวติดตามรับชมต่อๆไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปบินลำนี้กันเลยดีกว่า Piper Cherokee นะครับท่านผู้ชมไปเลยครับ โอ้ลมแรงมากๆนะครับท่านผู้ชม ลมแรงพอได้เลย อืม เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวไป first flight กันดีกว่า จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม บินโดยบิน แบบนี้นะครับ ลมมาจากหลายทิศเลย ไปแล้วนะฮะ บินดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะเร็วทำความเร็วได้ดีนะครับ นะครับ ทำความเร็วได้ดีเลยนะฮะ ซี จี เป๊ะไม่หมดเลยนะครับท่านผู้ชม น้ำหนักดีมากเลยนะครับ เดี๋ยว low pass ผ่านหน้านะครับ เหมาะกับเอากล้องมาใส่มากๆนะครับท่านผู้ชม low pass ผ่านหน้านะครับ อ่า low pass อ่าเดี๋ยวลองลงจอดนะครับ ตอนลงต้องลงเอาหน้าหันหาลมนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะฮะ โอ้เด้งกระดอนเลยนะฮะท่านผู้ชม ไฟที่สองนะครับท่านผู้ชม ไฟที่สอง อาการเป๊ะมากเลยนะครับ อาการเป๊ะมาก ลมแรงด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีลมนี่จะดีมากเลยนะครับ Low pass low pass ลมแรงนะฮะ ลมค่อนข้างที่จะแรง ลมแรงมาก อ่าเดี๋ยวลงแล้วนะฮะ ลงจอดนะครับ ลงจอด ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Ice in my veins, I've been driving this train.